เลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์โดยโรงพยาบาลเด็กสมิติเวช รักเริ่มต้นที่ฟัง สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับขิมเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคล ในรายการเลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์โดยโรงพยาบาลเด็กสมิติเวช Special Episode ปริญญาวิชาแม่ The Master Mom ค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะคุยกันคือเรื่องของ Co-Parenting ห่างกายแต่ไม่ห่างใจ เรามีแขกรับเชิญเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ คุณตุ๊ก ชนกวนันท์รักชีพ เป็นแขกรับเชิญที่จะมาคุยเรื่องนี้กันจากประสบการณ์โดยตรงของคุณตุ๊กเลยค่ะ และก็เราอยู่กับคุณหมอ แพทย์หญิงวริษา กาญจนชัยภูมิ จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอ สวัสดีค่ะ คุณตุ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณหมอแล้วก็สวัสดีคุณขิมนะคะ
ค่ะ ดีใจที่ได้คุยกันนะคะ วันนี้เรามาที่หัวข้อแรกกันเลยค่ะ ว่าเวลาที่พ่อแม่เราเริ่มจะมีปัญหากันนะคะ หลายบ้านบอกว่าเราพยายามอดทนเพื่อจะอยู่ด้วยกันเพื่อลูกนะคะ ในความคิดของคุณหมอค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรทนอยู่หรือว่าการแยกจะดีกับเด็กมากกว่าคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่เจอบ่อยนะคะ ก็คือจริงๆเนี่ยถ้าแบบไอเดียลเลยคืออุดมคติเนี่ยการเป็นครอบครัวเนี่ยถ้าอยู่กันครบก็คือพ่อแม่ลูกมีครบองค์ประกอบเนี่ยก็คือดีที่สุด แต่ว่า มันก็ไม่ได้มีคำว่าควรหรือไม่ควร คือแต่ละครอบครัวเนี่ยบริบทมันไม่เหมือนกัน สถานการณ์มันไม่เหมือนกัน คือถ้าถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเกิดว่า อยู่ด้วยกันแต่ทะเลาะกันมีปัญหาความคิดเห็นไม่ตรงกันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ มีการทำร้ายร่างกายกันหรืออะไรที่เกิดผลกระทบกับเด็กเนี่ยบางครั้งเนี่ย ก็จุดที่ว่าแยกกันอยู่ มันก็อาจจะเป็นจุดที่ดีสำหรับเราก็คือสำหรับตัวพ่อแม่แล้วก็สำหรับลูกด้วยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับหมอหมอคิดว่า คำถามเนี้ยก็คือว่าจริงๆมันไม่ได้มีว่าแบบควรยังไงหรือยังไง คือเราต้องพิจารณาใน สถานการณ์ของแต่ละครอบครัว
ครอบครัวคุณตุ๊กเนี่ยนะคะ ผ่านช่วงเวลานั้นมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เป็นพ่อแม่ที่ร่วมดูแลลูกกันได้อย่างน่ารักมากเลย เพราะก็จะเห็นจากในสื่อ ว่าเลี้ยงวันเกิดด้วยกันอะไรด้วยกันนะคะ ก็น่ารักจัง แต่ว่าตอนนั้นนะคะ ณ จุดนั้นที่ตัดสินใจอะค่ะ ไม่ทราบว่าคุณตุ๊กพอจะแชร์ได้ไหมคะ ว่ามีวิธีการในการค่อยๆบอกลูกยังไงคะ
ค่ะ ถ้าจะบอกว่าแชร์ได้ทุกอย่างเลยนะคะแต่ด้วยเวลาจำกัดแล้วก็สโคปของรายการถ้ามีอะไรถามได้เลยนะคะ ก็เรื่องบอกลูกเนี่ยคือเดี๋ยวแต่ละครอบครัวเนี่ยน่าจะไม่เหมือนกันของตุ๊กเนี่ยนะคะบอกก่อนว่าเกิดจากการตัดสินใจฝ่ายเดียวของคุณพ่อใช่ไหมคะ อย่างตุ๊กก็มีหน้าที่แค่แบบ accept หมายความว่าตุ๊กไม่ได้ agree กับการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวเพราะฉะนั้นแต่ละครอบครัวก็จะ condition ไม่เหมือนกัน ของตุ๊กไม่ได้ agree แต่แค่ว่าเหมือนใช้เวลาช่วงหนึ่งในการรอละก็ฝ่ายคุณพ่อก็ confirm ที่คิดว่าวิธีนี้เหมาะสำหรับเขามากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็แค่ accept แล้วก็ดำเนินการต่อว่า อะไรจะดีที่สุดสำหรับเด็กถ้าเกิดว่ามันจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงครอบครัวอันนี้เริ่มต้นนะคะส่วนวิธีการบอกลูกเนี่ย เด็กอาจจะเล็กมากจน ไม่ได้มีการบอกอย่างเป็นทางการ ตัวเองคิดว่าเหมือนเราสบายดีที่สุดลูกก็จะสบายด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนโตก็คือ3 ขวบ คนเล็กก็คือเพิ่งคลอดคือเวลาคนมาถามเนี่ยตุ๊กก็จะไม่แน่ใจว่าวิธีการของเรามันดีที่สุดแล้วหรือเปล่าแต่ตอนนั้นก็คือ ที่ใช้มากที่สุดเลยก็คือเซนส์เพราะคิดว่าเด็ก3 ขวบน่าจะบอกอะไรยาก ยากมากไปกว่าการที่เรารู้สึกว่าทำทุกอย่างให้เขาเห็นว่าทุกอย่างมันโอเค ก็เลยคิดว่าถ้าแม่โอเคลูกก็ต้องโอเคประมาณนี้ค่ะวิธีบอกลูกตอนนั้นนะคะ
อืมคุณแม่สตรองมากเลยเนาะอืมอือฮึ
ใช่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 เก่งมาก
แต่พอมองกลับไปอ่ะก็เพิ่งรู้ตัวว่าไม่ strong นะคะคือตอนนั้นเนี่ยอันนี้ยากมากเลยอยากบอกทุกคนว่าเรารู้สึกว่า1เรา strong 2สื่อบอกว่าเรา strong พอเวลามันผ่านนะคะเหมือนทุกคนนะคะพอโตขึ้นแล้วย้อนกลับไปดูวัยเด็กตุ๊กก็แค่ย้อนกลับไปดูอดีตจะรู้สึกว่าโอ้ตอนนั้นไม่ได้ strong เลยแบบเราแบบสั่นมากเลยข้างในอะไรเงี้ยลูกก็สั่น แล้วพอเห็นว่าเราเริ่มโอเคขึ้นลูกก็หยุดสั่น คือแพรวเนี่ยสั่นถึงขั้นว่าเพื่อนเดินชนหัวไหล่ แบบไม่ได้เกิดความเจ็บแต่น้ำตาเขาก็จะไหลเลยเขาก็จะบอกเลยว่าช่วงนี้แบบเด็กสั่นมากเลยคุณแม่ทำงานเยอะไปไหมหรืออะไรแบบเนี้ยจะมีการบอกตลอดเราก็จะรู้ตัวเองแล้วก็หันกลับมาดูอะไรแบบเนี้ยค่ะ พอเราปรับชีวิตเรานิดนึงเขาบอกเด็กโอเคแล้วนะ เพิ่งรู้ว่าน้องแบบถนัดเลขนะถนัดภาษาอังกฤษนะถ้าเด็กสั่น ศักยภาพใดๆก็จะไม่มีวันเผยออกมาไม่ว่าเขาจะถนัดขนาดไหน
แล้วก็อย่างจริงที่คุณตุ๊กบอกนะคะว่าแต่ละครอบครัวก็อาจจะมีบริบทที่แตกต่างกันถ้าเอาแบบ general ให้คุณหมอแนะนำว่าเราควรจะบอกลูกยังไงสื่อสารกับเด็กยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอคำแนะนำนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหมอชื่นชมคุณตุ๊กก่อนเนอะว่าเก่งมากเลยเพราะว่าลูกยังเล็กมากเลยก็คือจริงๆเนี่ยคือโอ้ตอนลูกเล็กนี่เป็นอะไรที่แบบว่ายากลำบากอยู่แล้วนะคะแล้วก็ต้องมาเจอเหมือน crisis เรื่องใหญ่คือเรื่องหย่าร้างเงี้ยนะคะก็อันนี้ขอชื่นชมจริงๆที่สามารถเลี้ยงลูกได้ดีเท่าที่หมอตามดูอยู่นะคะหมอขอพูดตาม general ก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวค่อยพูดในกรณีของคุณตุ๊กนะคะก็คือ General เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเวลาแยกทางกันคือเด็กอ่ะเขาก็จะมีพัฒนาการอย่างที่คุณตุ๊กบอกก็คือแต่ละวัยอ่ะพัฒนาการก็จะไม่เหมือนกันอย่างเด็กเล็กก็จะเป็นเรื่องแบบอย่างเบบีทารกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องแบบการกินการนอนเหมือนรูทีนต่างๆเงี้ยนะคะคือส่วนเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยอย่างถ้าเป็นวัยของคนโตของคุณตุ๊กที่บอกประมาณ3ขวบเนี่ยก็จะเป็นวัยที่เขาเรียกว่าวัยต่อแตะก็คือเป็นวัยที่เหมือนกับเด็กก็จะเริ่มมีเรื่องของ separation anxiety อะค่ะคือเรื่องของวิตกกังวลต่อการแยกจาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยค่ะเหตุการณ์ที่มีการหย่าร้างก็คือเราเอาเรื่องของ การแยกกันอยู่อะไรอย่างนี้ก่อนนะคะก็คือมันต้องส่งผลกับเด็กแน่นอนก็คือว่าก็จะทำให้เด็กรู้สึกถึงความถ้าเป็นเด็กเล็กก็รู้สึกว่าเอ้ยรูทีนมันเปลี่ยนไปอะจากเดิมที่แบบต้องอยู่กันแล้วก็มีคนช่วยเรื่องการกินการนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทีนี้เด็กก็จะรู้สึกถึงความแบบ ความไม่มั่นคงอะไรบางอย่างอะนะคะคือเด็กเล็กเขาก็คือแค่จะเหมือนกับร้องแล้วก็ขอนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนสำหรับเด็กที่3ขวบเนี่ยก็จะชัดเจนเลยคือว่าเรื่องของว่า เอ๊ะเหมือนกับว่า มันมีคนนึงหายไปนะแล้วเด็กก็จะเริ่มกังวลแล้วก็ อาจจะคิดถึงขนาดที่ว่าเอ๊ะเราจะถูกทิ้งหรือเปล่าแล้วจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเด็กอ่ะยังไม่เข้าใจในรายละเอียดขนาดที่ว่า หย่ากันคือไม่กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้แค่ว่าโอเคมีคนคนนึงหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีความรุนแรงมากแบบว่าเด็กรู้สึกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเด็กคืออันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของเด็กด้วยนะคะมันก็อาจจะเหมือนกับกระทบกระเทือนจิตใจทำให้เด็กเกิดความเครียดความวิตกกังวลหรือว่าซึมเศร้าหรืออาจจะออกมาในแนวของปัญหาพฤติกรรมก็คือก้าวร้าวเรียกร้องความสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อได้รับการดูแลอันนี้เวลาบอกลูกเนี่ยก็คือเราเอาที่แบบพอรู้เรื่องก่อนก็คือเด็กเล็กเนี่ย เวลาบอกเนี่ยเอาที่แบบพอรู้ภาษานะคะก็วิธีการเนี่ยก็คือถ้าตามของจิตเวชเด็กอ่ะเขาก็จะต้องเน้นทาง positive ไว้ก่อนคือว่า โอเคเราก็ต้องบอกว่า พ่อแม่เนี่ยคือรักกันแต่งงานกันแล้วก็มีหนูนะแต่ว่าตอนนี้พ่อแม่ก็คือคิดไม่เหมือนกันก็คืออยากจะแยกกันอยู่แต่ว่าประเด็นที่สำคัญคือเราก็ต้องบอกว่า เออพ่อเนี่ยก็ยังเป็นพ่อของหนูแม่ก็ยังรักหนูเหมือนเดิมคือทุกอย่างเนี่ยพ่อแม่ยัง support เหมือนเดิมและเรื่องที่สำคัญที่สุดคือต้องพูดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการตัดสินใจของผู้ใหญ่ คือไม่ใช่เป็นความผิดของลูกเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดเลยว่า เออสิ่งเนี้ย คือ เป็นสาเหตุจากเขาหรือเปล่าที่ทำให้พ่อแม่เลิกกัน แล้วเด็กก็จะมีจินตนาการบางส่วนว่าพ่อแม่น่าจะกลับมาคืนดีกันได้สิเดี๋ยวพ่อก็มาเดี๋ยวแม่ก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยแบบคล้ายๆค่อยๆปล่อยทีละนิดว่าพ่อไม่กลับมาแล้วนะคืออันนี้คือในกรณีที่ final แล้วนะคะเราก็ต้องแบบพ่อไม่กลับมาแล้วลูกลูกอยู่กับแม่นะแต่ว่าลูกจะ secure ปลอดภัยอะไรเงี้ยแล้วก็ คือให้เด็กรู้สึกว่าเขามั่นคงปลอดภัยอะค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออารมณ์ของแม่ค่ะก็คือ อย่างที่คุณตุ๊กเล่าอะคือเวลาเกิดเรื่องอย่างเงี้ยก็คือ พ่อหรือแม่ที่เกิดเรื่องเนี่ยค่ะก็จะต้องมีอารมณ์ความรู้สึกอยู่แล้วมันยากที่จะเหมือนเก็บความรู้สึกว่าฉันต้อง strong แล้วฉันจะไม่รู้สึกอะไรฉันต้องดูลูกไงส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกแบบโกรธเสียใจรู้สึกกังวลว่าเอ๊ะแล้วจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าเป็นแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกก็ภาระเรื่องการค่าใช้จ่ายอะไรมันจะต้องเพิ่มมาหมดเลยเรื่องงานการอาจจะต้องแบบทำเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตัวของผู้ที่ดูแลหลักเนี่ยก็จะต้องเหมือนกับ ต้องพยายามแบบเคลียร์ตัวเองเหมือนกันเคลียร์ยังไงก็คือว่าอาจจะต้องพยายามดูแลตัวเองอะค่ะพอเราดูแลตัวเองดีทีนี้เราก็จะสามารถเหมือนกับดูแลลูกต่อไปได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะคุณตุ๊กคือมันเป็นไปตาม process อะค่ะไม่ได้แปลว่า แบบจะเคลียร์ได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้เวลา
แล้วเราจำเป็นหรือควรไหมคะที่จะพาลูกมาพบจิตแพทย์อะค่ะ
คืออันนี้แล้วแต่ก็คือเราก็ดูตามลักษณะเด็ก
ค่ะ
คือจริงๆหมอว่าไม่ได้จำเป็นทุกคนนะคะคือถ้าสมมุติเราเคลียร์ได้หรือมันก็มีอย่างบางครอบครัวที่แยกกันไปแต่ว่าก็ตกลงกันได้ก็ คือหลักๆเนี่ยคือเด็กต้องไม่รู้รายละเอียดของการเลิกกันคือไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่าไม่ว่าจะเด็กเล็กเด็กโต
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการคือไม่ต้องลงรายละเอียดแต่ว่าพยายามแบบ support ดูแลอารมณ์ความรู้สึกอย่างถ้าเด็กโตหน่อยก็อาจจะแบบ สำรวจความรู้สึกหน่อยว่าเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ทีนี้เราก็กลับมาที่ประเด็นของ co-parenting คือช่วยกันเลี้ยงลูกบ้างค่ะ เห็นบางบ้านเนี่ยเขามีการแบ่งวันกันนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าคุณหมอแนะนำยังไงก็เพราะว่าแบบควรจะวันไหนอยู่บ้านไหนอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่ามีอะไรที่ควรทำไม่ควรทำในเรื่อง co-parenting บ้างคะ
อืมอืม อืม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 เอาทั่วไปก่อนละกันนะคะก็คือว่าคำว่า co-parenting หมายถึงว่าพ่อแม่เนี่ย ตกลงร่วมกันว่าจะร่วมกันดูแลเลี้ยงดูบุตรโดยที่ก็ให้เด็กได้อยู่กับทั้งสองฝ่ายอะค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นข้อตกลงอะเนาะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายอะไรเลยก็คือว่าเราจะอยู่ยังไงเช่นเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านคุณพ่อวันธรรมดาอยู่บ้านคุณแม่คุณพ่อไปส่งโรงเรียนหรือว่าเรื่องค่าใช้จ่ายใครจะเป็นคนดูเรื่องค่าสุขภาพค่าการศึกษาเรื่องศาสนาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ คล้ายๆว่าตกลงกันไม่มันไม่ได้มีข้อตายตัวว่าจะอยู่ตรงไหนยังไงเพราะว่า เราเอาที่ว่าคือได้หมดแต่ว่าคืออยู่แล้ว ถ้าสมมุติอย่างในเมืองนอกเนี่ยบางทีเขาอยู่ด้วยกันเลยด้วยซ้ำแต่ว่าหย่ากันแล้วเลิกกันแล้วก็คือแต่สิ่งที่สำคัญประเด็นที่สำคัญคืออยู่แล้วอยู่กันยังไงมากกว่าคือถ้าอยู่แล้ว ทะเลาะกันเถียงกันหรืออารมณ์แบบเฉยเมยต่อกันถึงจะบอกลูกว่าแบบเราอยู่ด้วยกันเพื่อลูกนะแต่ว่าเด็กก็รับรู้ทุกอย่างว่าโอเค มันเป็นความแบบเขาเรียกอะไรมันเป็น ภาวะใช่เป็นคอนฟ lict ทางอารมณ์อะค่ะซึ่งอันนี้มันไม่ดีกับสุขภาพจิตเลยแต่ว่าบางคนเนี่ยแยกกันไปกับดี กับดีคือว่ามันเหมือนแบบสงบสุขขึ้นทั้งสองคนแล้วก็เด็กก็ happy ขึ้นแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือเด็กก็ยังได้เจอคุณพ่อคุณแม่อยู่อันนี้แล้วแต่การตกลงของครอบครัวเลยนะคะตามแบบภาระงานหรือความสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าทางพ่อและแม่เนี่ยควรจะสนับสนุนให้กับอีกฝั่งหนึ่งได้ทำหน้าที่ของพ่อเช่น คุณแม่ก็สนับสนุนให้คุณพ่อเนี่ย ยังพาลูกไปเที่ยวยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนคุณพ่อเองก็ยังสนับสนุนคุณแม่คือจะไม่ได้มีการกีดกันหรือขัดขวางอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตุ๊กก็แชร์ของตัวเองนะคะ ก็คือของตุ๊กแชร์ว่าอย่างตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีการตกลงของเราเนี่ยไม่ได้มีการ ฟ้องร้องหรือว่าเป็นคดี เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะก็ เหมือนกับว่า child center ถ้าเรารู้ว่าอะไรมันควรไม่ควรสำหรับเด็กใช่ไหมคะ เราคิดว่าถ้าตกลงกันได้ก็จบ ทีเนี้ยตอนแรกเนี่ย ตุ๊กก็คิดว่าตัวเองเนี่ย อนุโลมหรือ ให้อีกฝ่ายได้เปรียบในข้อตกลงบางอย่าง เช่นอาจจะเรื่องทรัพย์สินเงินทองอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเรายอมอันนี้เราก็เรียกร้องว่าเราก็จะเรียกร้องในตัวลูกมากขึ้นเช่นตัวให้ไปนอนค้างคืนตอนที่ยังไม่ตกลงกันนะคะอันนี้แชร์เป็นความรู้คือ อย่างพี่บ๊วยก็จะบอกว่าเป็น ทุกคืนไม่ใช่ทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะอาทิตย์ละเสาร์อาทิตย์แบบนี้เหมือนบ้านทั่วๆไป แต่ตุ๊กอะเขียนใน เสนอไปเป็น2 เดือนต่อ1 คืน ซึ่งอันนี้ก็โชคดีก็คือถ้าคุณแม่ท่านไหนมีกัลยาณมิตรหรือว่าเนี่ยมีคุณหมอก็บอกว่าในเมื่อเรามีธีมของเราแล้วเรามี mindset แล้วว่าเป็น child center เราพุ่งโฟกัสไปที่ประโยชน์ของเด็กเป็นหลัก แล้วการที่คุณให้ลูกไปนอนบ้านคุณพ่อ2 เดือนต่อครั้งซึ่งมันน้อยน้อยกว่าความต้องการของคุณพ่อ อย่างเงี้ย คุณแน่ใจนะว่าคุณยัง child center อยู่หรือว่าคุณใช้ความริษยาเข้ามาตัดสินใจ แล้วตัวตุ๊กก็เปิดว่าเฮ้ยตุ๊กกำลังใช้ความริษยาหรือเปล่า ลูกแล้วพี่ดูก็บอกว่าลูกอยู่กับพ่อเสียหายตรงไหน หรือว่ามันมีแต่ได้ประโยชน์ เราก็ต้องกลับมาคิดเพราะฉะนั้นตุ๊กก็จะตกลงไปที่ข้อตกลงของพี่บ๊วยว่าอ๋อโอเคสรุปเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์ อะไรแบบนี้ค่ะ
อือฮึ
คือหมายความว่าถ้าเราได้สติแล้วเรากำลังรู้ว่าเรากำลังทำเพื่อตัวเองจริงๆแล้วเราทำเพื่อลูกอันนี้เป็นต้นตุ๊กก็จะเล่าข้อผิดพลาดของตุ๊กไปว่าตอนแรกตุ๊กก็เผลอเนาะเผลอที่จะแบบเอาตัวเองเป็นหลัก
คือคำว่า child center นี่ดีมากเลยนะคะ คือว่าคือ เราคำนึงถึงประโยชน์ที่เด็กจะได้ แล้วก็สวัสดิการของเด็กเงี้ยค่ะ คือการไปอยู่ของบ้านของอีกหลังหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นบ้านของคุณบ๊วยเงี้ยค่ะ คือถ้าเด็กไปอยู่แล้วเด็กได้ใกล้ชิดกับคุณพ่อให้คุณพ่อเขาทำหน้าที่ของคุณพ่อได้มีความผูกพันซึ่งมันสำคัญกับพัฒนาการเด็กอะค่ะ ก็คือดีมาก ถ้าเกิดว่าไปอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเด็ก happy ดีก็โอเคแต่ถ้าในทางตรงกันข้ามกันคือ in general เนี่ยถ้าไปอยู่แล้วเหมือนกับมีการว่าการมีการเหมือนกับ พูดจาทำให้เด็กเครียดหรือว่า อยู่แล้วเหมือนเรื่องความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ดีอันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งซึ่งอันเนี้ยมันก็ทุกอย่างเป็นข้อตกลงอะค่ะมันไม่ได้มีว่าต้องเท่าไหร่
คุณตุ๊กเก่งมากเลยนะคะ
ใช่ใช่
ที่สามารถเลี้ยงลูกได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็ทำงานด้วยเป็นผู้หญิงเก่งมากๆเลย
ใช่ ใช่แล้วก็ทำงานด้วยเนาะอืมค่ะ ค่ะ
ทีนี้คุณตุ๊กสงสัยไหมคะว่าเกิดวันหนึ่งอนุแหมก็ระดับคุณตุ๊กเนาะมีหนุ่มๆเข้ามานะมากมายแน่นอนเกิดวันหนึ่งทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีแฟนใหม่อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
<laughs> อืมอืม
จะมีครอบครัวใหม่หรืออย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธีคุยกับลูกยังไงดีคะ
อืม อืมเอาแบบ general ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวคุณตุ๊กต่อ
อ่า general ค่ะค่ะ
<laughs> general ก็ มันก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหม่ของเด็กเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าถึงจะ พ่อแม่จะเลิกกันแต่เด็กเขาก็ต้องผูกพันกับพ่อที่แท้จริงแม่ที่แท้จริงอยู่แล้วแล้วก็ไอ้เรื่องของความ loyalty อะค่ะความภักดีอะเขาก็ต้องมีต่อพ่อแม่แท้ๆพ่อแม่จริงอยู่แล้วความรูปแบบความสัมพันธ์มันมีหลายแบบมันอาจจะมีตั้งแต่แบบ แต่งงานกันเลยแต่งงานใหม่หรือว่าอาจจะอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้แต่งงานอันนี้คือพูดถึงคู่ใหม่นะคะหรืออาจจะแบบมีความสัมพันธ์เฉยๆอะไรเงี้ยค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่า ในตัวผู้ใหญ่เองอ่ะความรู้สึกอะไรอาจจะไม่ได้แตกต่างกันก็คือเป็นคู่แต่ว่าของเด็กเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องว่าศีลธรรมด้วยถ้าเกิดว่าแต่งงานไปเลยไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันแล้วแบบแล้วจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กเขาก็จะสับสนว่าภาพของครอบครัวมันคือยังไงคือเขาก็จะเหมือนวางภาพของความสัมพันธ์ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของอำนาจการดูแลการปกครองด้วยว่าเอ๊ะแล้วฉันจะเชื่อฟังดีไหมซึ่งปกติเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดมีการแบบ แต่งงานใหม่หรืออะไรเงี้ย ปฏิกิริยาของเด็กคือส่วนใหญ่ก็จะแบบยังไม่ยอมรับอะค่ะเพราะว่าเหมือนอย่างที่หมอบอกคือเขาก็ผูกพันกับพ่อจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องอาศัย เขาเรียกว่า positive อย่างเดียวเลยคือทำยังไงนะให้มันเกิดบรรยากาศที่ดีคือเราจะไม่ฟอร์สเด็กว่าแบบ เออต้องหนูต้องแบบ หนูต้องยอมรับเขานะเขาเป็นพ่อมาแทนอะไรเงี้ยเราจะไม่ force อย่างนั้นคือจะไม่มีใครมาแทนที่ใครได้คือเราก็ต้องค่อยๆบอกว่าโอเคถ้าเป็นวิธีบอกนะคะอาจจะแบบว่า โอเคเหมือนกับ เราก็ย้ำไปนิดนึงว่าพ่อกับแม่เนี่ย ก็คือเลิกกันแล้วแล้วตอนนี้คือถ้าจะใช้ภาษาแบบ soft ที่สุดก็คือเออแม่ก็มีเพื่อนมาดูแลมีเพื่อนมาดูแลแม่เพิ่มอีกคนนึงแล้วก็เขาก็เหมือนกับมีคนในครอบครัวเพิ่มอีกคนนึงซึ่งก็ถ้าเป็นแบบ positive แบบฝรั่งเขาก็จะบอกว่าเหมือนมีคนมารักเราเพิ่มอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง ก็คือใช้คำที่แบบดีมากๆคือไม่ได้ใช้ว่าแบบอะไรจะหายไปอะไรอย่างนั้นไม่ใช่คือแม่ก็ยังเป็นแม่ของหนูแม่ก็ยังรักหนูเหมือนเดิมพ่อก็ยังเป็นพ่อของหนูพ่อจริงๆอะค่ะก็ยังรักหนูไม่มีอะไรที่มันลดลง ความยากคือว่าถ้าเกิดมีลูกติดมาด้วยเช่นมีลูกเขาลูกเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเด็กสิ่งที่ยากคือความรู้สึกที่ว่า เราเคยเป็นคนพิเศษของแม่นะ อันเนี้ยความรู้สึกอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วยังไงต่อ แม่จะมีลูกใหม่หรอแล้วแม่จะไปรักคนนู้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นหมอก็เลยย้ำว่าคือให้คุณแม่เนี่ย พูดกับลูกให้ชัดเจนว่าลูกก็ยังเป็นคนที่แม่รักที่สุดเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและแม่ก็จะ
อืมอือฮึ
support ลูกอยู่ข้างๆลูกตลอดคือมันเหมือนมีมาเพิ่มอะค่ะไม่ได้มีอะไรหายไป
ค่ะ อา
ประมาณนั้นแล้วก็เราค่อยๆค่อยๆบิวคือว่าถ้าเกิดเป็นแบบคุณพ่อใหม่คุณแม่ใหม่ค่อยๆบิวไม่ต้อง push แต่ว่าอย่าใช้อำนาจกับเด็กก็คือเน้นว่าถ้าเป็นวัยรุ่นก็อาจจะแบบอ่ะพยายามเข้าใจแบบช่วยกันว่าโอเค เธอก็พยายามแบบเข้าใจนะว่าเขาเป็นวัยรุ่นคือคนที่มาใหม่ก็ไม่ force ให้แบบต้องพยายามแบบยอมรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าบรรยากาศมันดีอะค่ะพอบรรยากาศมันดีปุ๊บเนี่ยเขาเริ่มเปิดใจอะทีนี้เราจะเริ่มเหมือนกับ ฟอร์มความสัมพันธ์ที่ดีก็คือทำ activity ต่างๆร่วมกันแล้วก็เหมือนกับเขาก็จะรู้สึกว่าโอเคพ่อแม่เนี่ยพึ่งได้เด็กก็จะรู้สึกเหมือนว่าโอเคถ้าพ่อแม่ stable เนี่ยเด็กก็จะรู้สึกเปิดใจแล้วก็ยอมรับมากขึ้นแต่ทั้งนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมันต้องใช้เวลาคือหมอบอกเลยน่าจะเป็นหลักแบบ2 ปีถึง4 ปีกว่าที่จะแบบเขาจะเปิดใจจริงๆอ่ะมันไม่ง่าย
อืมค่ะ
น้อยมากที่จะแบบ6 เดือนแล้วแบบ
อืม
เปิดรับส่วนใหญ่จะมีอะไรต้านๆอยู่ในใจอยู่แล้วอะค่ะ
อือฮึเราก็ต้องเข้าใจลูกเนาะ
อืมค่ะ ต้องเข้าใจต้องให้เวลาค่ะ
อืมค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอแล้วก็ขอบคุณคุณตุ๊กมากๆเลยที่มาแชร์นะคะคุณตุ๊กเก่งมากค่ะ
ค่ะ
ขอออกตัวว่าตุ๊กแบบไม่ได้เก่งจริงๆนะคะแต่ว่า คือโชคดีมากๆที่มีกัลยาณมิตรคือตุ๊กก็เลยเชื่อว่าโอเคอย่างน้อยเรามีโอกาสได้เจอเพื่อนดีอะค่ะแล้วตุ๊กว่าได้ทำงานกับคุณหมอได้ทำงานกับสมิติเวชบ่อยมากคือได้ข้อคิดแบบ บ่อยๆแบบอย่างนี้เลยคืออันนึงเลยที่ตุ๊กยึดเป็นหลักก็คือได้จากคุณหมอเหมือนกันค่ะว่า ให้จำเอาไว้ว่าเด็กเขากำลังดูวิธีการใช้ชีวิตและการแก้ปัญหาของพ่อแม่อยู่ทุก step นั่นคือจะฝากไปเป็นชิปในตัวเขาเลยนะ คือบางทีตุ๊กแบบมีเรื่องอะไรหรือมีการ conflict กับใครคือแบบก็จะแบบว่าเหมือนว่ากังวลวิธีแก้ของตัวเองมากว่า โอเคทุกอย่างมันจะเป็นแบบอย่างของเขาอะไรแบบนี้ค่ะคุณหมอ
โอเค วันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณตุ๊กมากๆที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะดีใจที่ได้คุยนะคะค่ะ
ค่ะ
ดีใจเหมือนกันไว้มีโอกาสตุ๊กขอรบกวนคุณหมออีกนะคะ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์ในครอบครัวจะเป็นอย่างไร แต่ความเป็นพ่อ แม่ ยังไงก็เลิกไม่ได้นะคะ แม้ตัวห่างแต่ความรักความผูกพันที่มีในครอบครัว ก็ไม่จำเป็นต้องห่างหายไปด้วย เมื่อมีความรักก็ย่อมมีความห่วงใยตามมาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนาคตของลูก ไหนจะค่าเล่าเรียน ค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพ อย่าลืมวางแผนกันให้ดีๆนะคะ หรือจะให้ผู้เชี่ยวชาญแนะนำการวางแผนด้านการเงินดู สนใจปรึกษาติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตทั่วประเทศ หรือโทร 1124 ค่ะ พบกับรายการเลี้ยงลูกรอบโลกพอดแคสต์ Special Episode ปริญญาวิชาแม่ ได้ใหม่ทุกพุธที่ 2 และ 4 ของเดือน ทาง Apple Podcast Anchor Podbean SoundCloud Spotify และ YouTube ของโรงพยาบาลสมิติเวช อย่าลืมกด Follow หรือ Subscribe รายการของเราจะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าตอนหน้าคุณแม่ท่านไหนจะมาร่วมพูดคุยในรายการของเรา และจะเป็นเรื่องอะไร ลูกโตเท่าไหร่ก็ยังเป็นเด็กในสายตาแม่เสมอ สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คิด เคียงข้าง ทุกชีวิต